อินทิเกรตแนวนี้ออกข้อสอบบ่อยมากๆครับน้องอ่ะไปดูซินะครับแนวไหนนะครับข้อนี้นะครับเขาบอกว่าพื้นที่ที่ล้อมรอบนะครับด้วยเส้นโค้งนะครับ y เท่ากับ x กำลังสองเนาะแล้วกับนะครับและเส้นตรงนะครับก็คือกับเส้นตรงนั่นเองนะครับกับเส้นตรง y เท่ากับ x บวกสองเท่ากับกี่ตารางหน่วย step แรกถ้าน้องเรียนบทแคลคูลัสเนี่ยน้องจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องรู้ว่ากราฟเนี้ยมันคือกราฟอะไรครับมันคือกราฟพาราโบลา โอเคปะกราฟเนี้ยทุกคนจ๋ามันคือกราฟพาราโบลาและกราฟนี้คือกราฟอะไรครับคือกราฟเส้นตรงน้องต้องรู้เลยซึ่งโจทย์ข้อนี้เขาให้หาพื้นที่ที่ปิดล้อมแสดงว่าต้องหาอินทิกรัลแบบจำกัดเขตฉะนั้นน้องต้องรู้ว่ากราฟมันสเก็ตลักษณะประมาณไหนอย่างอันเนี้ยเป็นกราฟพาราโบลาที่เป็นไงครับ หงายแน่นอนจุดยอดศูนย์ศูนย์นะครับอันนี้เป็นเส้นตรงที่ความชันเป็นบวกเราดูสัมประสิทธิ์หน้า x ได้สัมประสิทธิ์หน้า x คือหนึ่งความชันเป็นบวกแสดงว่าลักษณะเส้นตรงก็จะพุ่งขึ้นแบบนี้ฉะนั้นลักษณะกราฟของเราเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แน่ๆถูกไหมครับทีนี้เราก็ไม่รู้ขอบเขตว่ามันคือพื้นที่ตรงไหนจำเป็นอย่างยิ่งถ้าโจทย์ไม่บอกขอบเขตมาว่า พื้นที่จาก x เท่ากับนี้ถึง x เท่ากับนี้เป็นอะไรเราต้องหาขอบเขตโดยการหาจุดตัดก่อนครับทุกคนครับ งั้นเราจะหาจุดตัดก่อนนะครับหาจุดตัด ระหว่างกราฟนั่นเองวิธีหาจุดตัดทำไงครับมี y เท่ากับ x กำลังสองใช่ไหมและ y เท่ากับ x บวกสองใช่ไหมจับ y เท่ากันเลย งั้น x กำลังสองเท่ากับ x บวกสองเนาะย้ายฝั่งมาหน่อยทุกคนจ๋า x กำลังสองลบ x ลบสองเท่ากับศูนย์น้องแยกสองวงเล็บได้ครับ จะแยกได้เป็น x ลบสองกับ x บวกหนึ่งใช่ไหมครับสองตัวที่คูณกันเป็นลบสองก็คือลบสองกับหนึ่งแล้วบวกกันเป็นลบหนึ่งก็คือลบสองกับหนึ่งนั่นเอง แสดงว่า x เนี่ยมันจะมีค่าเป็นสองกับลบหนึ่งนั่นหมายความว่า สองกราฟนี้มันจะเนิ่ทำไม <laughs> มันจะตัดกันที่ x เท่ากับลบหนึ่งและสองฉะนั้นพี่ก็จะสเก็ตกราฟคร่าวๆได้อ่าทุนครับพี่วาดกราฟแรกก่อนก็คือกราฟพาราโบลาซึ่งพาราโบลาพาราโบลารูปนี้มันจะเป็นกราฟที่ หงายแล้วก็จุดยอดคือศูนย์ศูนย์นี้น้องต้องรู้นี่เป็นพื้นฐานเลยครับแล้วก็มีกราฟนะครับของเส้นตรง ซึ่งมาตัดกันนะครับสองจุดแน่ๆนะครับเราหา x ได้สองค่าซึ่งตรงนี้ที่เราหามาได้เนี่ยคือ x เท่ากับลบหนึ่งทุกคนจ๋า แล้วก็ x เท่ากับสอง แสดงว่าพื้นที่ที่ปิดล้อมนะครับด้วยกราฟสองกราฟนี้คือพื้นที่สีเขียวที่พี่แรงเงาและแน่นอนครับถ้าหาพื้นที่ระหว่างกราฟสองกราฟนะครับก็เอาพื้นที่บนเอ้ยเอากราฟบนลบกราฟล่างหรือเอาฟังก์ชันบนลบฟังก์ชันล่างในที่นี้พื้นที่ตรงสีเขียวเนี่ยอะไรอยู่อยู่เส้นบนกราฟบนนั่นคือเส้นตรงกราฟล่างคือกราฟพาราโบลาฉะนั้นทุกคนครับพี่ขอหาอินทิเกรตเลยอินทิเกรตจากไหนถึงไหนครับนี่ไงขอบเขตที่เราหาจุดตัดมาจากลบหนึ่งต้นครับไปจนถึงสองใช่ไหมครับอะไรอยู่บนครับ y เท่ากับ x บวกสองอยู่บนก็ x บวกสองแล้วก็ลบ x กำลังสอง dx อันนี้คือการอินทิกรัลจำกัดเขตหาพื้นที่ จริงไหมครับพอหาพื้นที่เสร็จปุ๊บทุกคนจ๋าฝากไปคิดเลขเองได้ไหมหรืออินทิเกรตเองอ่ะพี่อินทิเกรตให้ก็ได้ไหนๆก็จะอินทิเกรตแล้วใช่ไหมจ๊ะ ฉะนั้นต้นการอินทิเกรตตัวแรกได้เป็น x กำลังสอง ส่วนสองอินทิเกรตต่อไปได้ สอง เอ็กซ์ อินทิเกรตต่อไปได้ลบ x กำลังสามส่วนสามแล้วเดี๋ยวแทนสองกับแทนลบหนึ่งนะครับฝากน้องไปแทนค่าเองครับอ่ะพี่แทนสองเข้าไปก่อนโอเคไหมบวกด้วยสองยกสองคูณสองเนาะแล้วยกด้วยสองกำลังสามส่วนสาม แล้วเดี๋ยวแทนอะไรต่อครับแทนลบหนึ่งเข้าไปต่อ ลบหนึ่งกำลังสองส่วนสองเนาะบวกสองคูณลบหนึ่งลบกับลบหนึ่งกำลังสามส่วนสามจริงไหมครับ ถ้าน้องคิดเลขไม่ผิดไม่เพี้ยนนะคำตอบท้ายสุดสุดท้ายจะได้ เก้าส่วนสองหรือ สี่จุดห้า แน่นอนและคำตอบจะต้องมีค่าเป็นบวกเท่านั้นด้วยโอเคไหมครับจบเรียบร้อยนะครับฝึกฝนและทำบ่อยๆนะครับทบทวนบ่อยๆนะครับใครอยากพี่สอนเรื่องอะไรก็แล้วแต่สามารถพิมพ์ได้ที่คอมเมนต์ได้เลยครับพี่จะมาทำคลิปสอนเราอย่างแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจอยากลุยไปกับพี่นะครับพี่มีนะครับคอร์สเยอะแยะมากมายเลยสนใจปรึกษาพี่แอดมินได้เข้าไปที่แอปเขียวทุกคนครับแล้วพิมพ์ว่านะพิมพ์ว่า s นะครับ wow math นะครับพิมพ์ ไอ ดี ว่า s wow math แบบนี้นะครับ w o w m a t h มีตัว at sign ด้วยและจะมีพี่แอดมินคอยบริการตอบพวกเราถ้าใครอยากดูไปกับพี่เนาะแต่ถ้าใครอยากเรียนแบบจัดเต็มเลยครับแคลเลสแบบจัดเต็มเข้าไปที่แอปแดงพิมพ์ว่าว้าวคณิตมันโคตรง่ายนะจะเรียนบทเรียนแคลเลสแบบจัดเต็มเอกสารฟรีด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ